ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 7 พฤษภาคมโดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ พร้อมตัดหน้าลิเวอร์พูลสื่อเผยแมนยูเชลซีติดต่อเอเจนต์ของแวร์เนอร์แล้ว โดยคริสเตียนโฟกนะผมบรรณาธิการของบิลสื่อชื่อก้องของเมืองเบียร์ตีข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางเชลซีนั้นติดต่อไปหาเอเจนต์ของจิโมแวนเนอร์แล้วแต่ดาวเตะคนสำคัญของไลป์ซิกนั้นยังคงรอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอยู่นั่นเอง โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางเชลซี2ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษนะฮะติดต่อไปหาเอเจนต์ของจิโมแวนเนอร์กองหน้าคนเก่งของแอร์แบไลป์ซิกเป็นที่เรียบร้อย ตามการเปิดเผยของทางคริสเตียนโฟกนะฮะบรรณาธิการของบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนี โดยแวนเนอร์คนนี้นะผมถือเป็นกองหน้าชั้นยอดเลยนะฮะคนหนึ่งของบุนเดสลีกาเยอรมันตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะฮะโดยซีซั่นนี้เขาทำไปแล้วทั้งหมด 27 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 36 นัดในทุกรายการซึ่งมันก็ทำให้เขาตกเป็นที่สนใจของหลายทีมทั่วทั้งทวีปยุโรป ทั้งนี้โฟกเสริมเพิ่มเติมอีกว่าแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมจับเชลซีนั้น จะติดต่อไปหาเอเจนต์ของทางแวนเนอร์แล้วแต่เจ้าตัวก็ไม่ตัดสินใจที่จะเจรจากับทั้งสองทีมนั้นเพราะยังคงรอรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลอยู่หลังจากที่เชื่อกันว่าหงแดงนะฮะคือทีมที่เจ้าตัวอยากจะย้ายไปอยู่ด้วยมากที่สุดณตอนนี้โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าทีมของกุนซือเจเกนคอปได้บอกกับทีมตัวแทนของแข้งวัย 24 ปีคนนี้ว่าพวกเขาต้องการเวลาอีกสักหน่อยเพื่อจะพิจารณาส่วนต่างๆนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อแวนเนอร์คนนี้หลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่ แล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะติโมแวนเนอร์ก็มีโอกาสที่ทางแมนยูจะโดดเข้าไปร่วมวงนะฮะก็ต้องรอดูต่อว่าตัวเขาเองนั้นอยากจะมาแมนยูจริงๆไหมต้องรอลุ้นกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูเลิกหาผอ.สโมสรมั่นใจโซชาตาถึงเรื่องการเสริมทีม โดยนะผม The Athletic นะฮะสื่ออังกฤษรายงานมาว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุติการค้นหาผู้อำนวยการสโมสรแล้วหลังจากที่มั่นใจในโอเล่กุนนาร์โซชานะฮะผู้จัดการทีมและก็ทีมงานแมวมองนะฮะรวมทั้งทีมงานค้นหานักเตะฝีเท้าดีมาร่วมทีมเพราะการซื้อนักเตะ2ตลาดที่ผ่านมาภายใต้การตัดสินใจของโซชานั้นประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีจึงไม่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องนี้ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าตำนานนักเตะปีศาจแดงชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2008 นะฮะได้สมัครเป็นผู้อำนวยการสโมสรทั้งริโอเฟอร์ดินานด์เนวันยาวิดิชและก็ปาทริกเอลฟรานะผมยังไม่หมดแค่นั้นยังมีดาเรนเฟชเชอร์อีกคนหนึ่งสำหรับนักเตะที่โซชาซื้อมาร่วมทีมก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกเตอร์ลินเดเลิฟอารอน วานบิสซาก้าดานิเอลเจมส์บรูโน่เฟอร์นันเดสนาธานบิชอปและก็ยืมตัวโอเดียนนิกาโรมาด้วยนะฮะซึ่งทุกคนทำผลงานได้ดีและก็เป็นตัวหลักของแมนยูในฤดูกาลนี้ยกเว้นแต่บิชอปคนเดียวนายทวันดาวรุ่งที่ยังอยู่กับทีมสำรองนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางผอ.กีฬาก็รู้สึกว่าตอนก่อนหน้านี้ควานหากันทั่วไปหมดเลยนะฮะแต่สุดท้ายก็ดูแล้วคงจะไม่เอาดีกว่าเพราะว่าโซชาอยู่คนเดียวก็คุ้มพอแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อดีตหอกแมนยูคอมเมนต์ถึงทีมเก่าหลังกระชากบรูโน่เข้ามาเสริมแกร่ง โดยอดีตหัวหอกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมยอดทีมแดนผู้ดีออกมาคอมเมนต์ถึงทีมเก่าของเขาหลังจากที่คว้าบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพเลือดฝอยทองคนนี้มาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยนะผมแอนดี้โคนะฮะอดีตหัวหอกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะออกมาคอมเมนต์ถึงอดีตสโมสรต้นสังกัดเก่าของตัวเขาผ่านทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายหลังจากที่การคว้าตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางชาวโปรตุเกสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกสนะฮะมาร่วมทีมเมื่อช่วงการซื้อขายตลาดรอบที่ 2 เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะผมยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นั้นก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสแต่ทว่าไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้แต่ทว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นทีมแชมป์ผู้ดีลีก 20 สมัยก็เร่งเครื่องปิดดีลคว้าแข้งเป้าหมายคนนี้มาร่วมทัพให้จงได้และก็ทำสำเร็จอีกต่างหากนะฮะด้วยค่าตัวเบื้องต้น 47 ล้านปอนด์โดยอาจจะพุ่งสูงถึง 68 ล้านปอนด์ในอนาคตหากนักเตะนั้นสามารถทำตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ในสัญญาได้ ล่าสุดแอนดี้โคออกมากล่าวมาว่าจิตวิญญาณและความเชื่อมั่นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับฟุตบอลเมื่อคุณมีสิ่งนี้มันก็จะทำให้เกิดความเชื่อในกันและกันซึ่งการเข้ามาของบรูโน่เฟอร์นันเดสเขาทำได้ดีมากๆเลยนะ และก็ดูเหมือนว่าเขาทำให้ผู้เล่นคนอื่นนั้นยกระดับตนเองและก็ดึงสิ่งที่ดีที่สุดของผู้เล่นแต่ละคนขึ้นไปอีกด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ สำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสออกสตาร์ทภายใต้ยูนิฟอร์มนะฮะของทีมชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมหลังสามารถทำไปแล้ว 3 ประตูบวกกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามทั้งหมด 9 เกมทุกรายการ และด้วยฟอร์มแบบนี้ก็สามารถทำให้ตัวเขานะผมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองจนได้นั่นเองครับนี่นะผมเขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะผมและก็ความเชื่อมั่นนะฮะเป็นเรื่องสำคัญจริงๆในการเล่นฟุตบอลนั่นเองนี่ก็เป็นคำพูดของทางแอนดี้โคคนนี้นั่นเองครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เนวิลพูดถึงเมดิสันเปรียบเทียบกับตำนานแมนยู โดยแกรี่เนวิลตำนานแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีนะฮะออกมาพูดถึงเจมส์เมดิสันสตาร์ดังของเลสเตอร์ซิตี้เปรียบเทียบกับเอริกคันโตนา โดยแกรี่เนวิลแบ็คขวาตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะออกมาพูดถึงเจมส์เมดิสันกองกลางคนสำคัญสังกัดจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้พร้อมเปรียบเทียบกับเอริกคันโตนาผ่านทางสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังโดยทางกูรูดังดบรายนะฮะได้หยิบยกเจมส์เมดิสันคนนี้มาเปรียบเทียบความทะนงตัวและดูเหมือนเป็นแข้งที่ดีด้วยความอวดดีของเขากับเอริกคันโตนาแมทธิวเรทิเซอร์และก็โจโคนั่นเอง โดยเขาได้พูดว่าเรากำลังพูดถึงผู้เล่นอย่างเจมส์เมดิสันที่มีความทะนงตัวหรือดูเหมือนเขามีความอวดดีเหมือนกับเอริกคันโตนาแมทธิวเรทิเออร์และก็โจโคก็เป็นผู้เล่นที่ลักษณะแบบนั้นเช่นเดียวกันกับแจ็คกิริชซึ่งนักเตะพวกนี้จะมีออร่าเปล่งประกายอยู่ในตัวนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจพวกเขามีไหวพริบและความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมเลยนะพวกเขาต้องการดูดีและก็โดดเด่นซึ่งสำหรับเจมส์เมดิสันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและผมแน่ใจมาว่าเลสเตอร์ซิตี้จะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อให้แน่ใจมาว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นเอง สำหรับเจมส์แมดิสันนะฮะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับยอดทีมแห่งถิ่น King Power Stadium ในฤดูกาลนี้จนสามารถนำสโมสรต้นสังกัดรั้งในอันดับ 3 ของตารางคะแนน และก็มีโอกาสพาทีมไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเองครับแล้วผมเป็นอันว่างานนี้นะฮะทาง แกรี่เนวิลก็ได้บอกเลยว่าทางเจมส์แมดิสันนั้นเขามีความต้องการเป็นคนดังนะผมต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าดังที่ว่านี้เขาอยากจะอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ต่อไปไหมหรืออยากจะย้ายทีมนะต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ประทับใจลินิเกอร์เผยแฟนแมนยูเคยทำตนหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว โดยแกรี่นะผมลินิเกอร์อดีตยอดหัวหอกชาวอังกฤษนะฮะระบุว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำให้ตนถึงกับร้องไห้จากการที่พวกเขาปรบมือให้กับตนในตอนที่ตนทำประตูได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในนัดสุดท้ายของอาชีพการเล่นของเขาพร้อมกับขอบคุณสาวกผีแดงสำหรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในวันนั้นอีกด้วย โดยแกรี่ลินิเกอร์นะผมตำนานกองหน้าชาวอังกฤษได้เปิดเผยมาว่าตนนั้นประทับใจมากๆเลยที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยปรบมือให้กับตนตอนที่ตนทำประตูใส่ปีศาจแดงได้ในเกมสุดท้ายของอาชีพการค้าแข้งที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด โดยนัดดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในปี 1991 ถึงปี 1992 นะฮะหรือก็คือฤดูกาลสุดท้ายที่ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีใช้ชื่อดิวิชั่น 1 โดยวันนั้นแมนยูนะฮะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ 3-1 ซึ่งลินิเกอร์นั้นโหม่งทำประตูเดียวให้กับทีมเยือนพร้อมกับเป็นการปิดฉากอาชีพการค้าแข้งของเขาไปในตัว ทั้งนี้ไม่นานมานี้มีการย้อนความหลังกันนะฮะถึงนัดดังกล่าวเพราะมันเพิ่งเกิดมาเพื่อช่วงวันที่ 2 พฤษภาคมของปี 1992 นะฮะซึ่งลินิเกอร์ได้ก็กล่าวในวันนั้นมาว่าเราแพ้ไป 1-3 ก็จริงแต่ผมจะไม่มีวันลืมกับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิบัติต่อผมได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนั้นรวมถึงการที่แฟนบอลของพวกเขาปรบมือดังสนั่นให้กับผมมันทำให้ผมร้องไห้เลยวันนี้ผมขอถือโอกาสนะฮะขอบคุณพวกเขาย้อนหลังเลยก็แล้วกันเพราะสมัยนั้นมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียที่จะช่วยให้ผมขอบคุณพวกเขาได้แบบทั่วถึงทุกคนนี่นะผมก็เป็นคำพูดของแกรี่ลินิเกอร์คนนี้นี่เองนะฮะโอ้โหนะผมเป็นการเตะบอลที่แบบซาบซึ้งใจกันจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอาละง่ายทัวร์ลงอย่างแน่นอนตำนานเปารับตัดสินพลาดมอบจุดโทษให้กับแมนยูซะอย่างนั้น โดยฮาเวิร์ดเว็บอดีตท่านเปาชื่อดังเปิดใจหากสามารถย้อนเวลากลับไปได้อยากจะกลับไปแก้ไขตัดสินที่ผิดพลาดไปที่มอบจุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ผีแดงพลิกนรกไล่ถลุงสเปอร์มันเกือกในปี 2009 และเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของการรุ้นแชมป์ลีกกับทางลิเวอร์พูล โดยฮาเวิร์ดเว็บอดีตผู้ตัดสินชาวอังกฤษเปิดใจมาว่าถึงการตัดสินที่ผิดพลาดครั้งหนึ่งในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ทำให้ตนนั้นอยากจะย้อนวันๆกลับไปเพื่อจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีขึ้น โดยท่านเปาหัวหลอดไฟนะผมได้รับการพิจารณามาว่าเป็นหนึ่งในตุลาการการลงสนามที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ 21 และยังผ่านการทำหน้าที่เป็นกรรมการในนัดชิงชนะเลิศ ศึกฟุตบอลโลกปี 2010 นะฮะ ซึ่งเขาโด่งดังมากๆจากการปฏิเสธแจกใบแดงให้กับไนเจล เดยองที่เจตนาใช้ซัดย่ำเข้าไปที่หน้าอกของชาบี้ อลอนโซ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่ได้ติดอยู่ในใจของเวฟคนเดียวนะฮะเพราะจริงๆแล้วการตัดสินที่ผิดพลาดนั้นยังตามหลอกหลอนเจ้าตัวมาตลอดจนเกิดขึ้นในปี 2009 ในแมตช์ที่ปีศาจแดงปะทะกับไก่เดือทองซึ่งในเวลานั้นแมนยูนะฮะกำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยแมตช์นั้นนะผมสเปอร์นำไปก่อน 2-0 ต่อหน้าสาวกเรดอาร์มี่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจากการยิงของดาเรนเบรนนะฮะและก็ลูก้าโมดริชจากนั้นเจ้าบ้านก็ได้จุดโทษหลังที่ไมเคิลคาริกโดนเอริโยโกเมสโกลทีมเยือนรวบขานะฮะซึ่งในจังหวะนั้นเว็บยอมรับว่าตัดสินผิดพลาดจริงๆโดยเขาได้บอกว่าตอนนั้นผมคาดว่าบรรดานักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นจะปรีเข้ามาประท้วงอย่างรวดเร็วเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเป็นประจำไม่ใช่การที่โกเมสมีสีหน้าประหลาดใจอย่างหนักแปลกใจมากและก็เต็มไปด้วยอาการกังขามันเห็นได้ชัดเจนเลยอีกไม่กี่วินาทีต่อมานะฮะผมตัดสินใจพลาดไปมันมีบางอย่างที่มากกว่านั้น จากภาพ replay แสดงให้เห็นมาว่าโกเมสนั้นสัมผัสบอลจังหวะแรกจากนั้นคริสเตียโนโรนัลโดก็ซัดประตูตีไข่แตกตามด้วยเวนรูนี่ก็ซัดตีเสมอนะฮะก่อนที่ผีแดงจะได้อีก3ประตูจากโรนัลโดรูนี่และก็ดิมิทาเบอร์บาตอฟส่งผลให้ถลุงสเปอร์ยับเยินไป 5-2 และนั่นคือหนึ่งในจุดเปลี่ยนของการลุ้นแชมป์ลีกในปีนั้นนั่นเองนี่นะผมท่านเปาหัวหลอดไฟคนนี้นะผมเขาก็ได้พูดว่าตัวเขานั้นรู้สึกผิดในนัดที่เขานะฮะให้จุดโทษแมนยูไปซะอย่างนั้นซึ่งจริงถ้าดูนัด replay แล้วล่ะก็แมนยูอาจจะไม่ได้จุดโทษก็เป็นได้นะครับก็ถือว่างานนี้นะผมมันแล้วไปแล้วนะฮะทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับขอให้มันผ่านแล้วก็ผ่านไปเลยก็แล้วกันฮะงานนี้ วันนี้นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ